เพื่อนขี้ขโมยสมัยเด็กๆทุกคนเคยมีเพื่อนที่ชอบขโมยของไหมคะ
ใน
ไม่ว่าจะเป็นปากกาดินสอยางลบหรือว่าของอะไรสวยๆมันก็จะเอาไปเลยไปในที่นี้คือการขโมยนะคะเตยไม่รู้นะว่าคนอื่นเคยเจอไหมแต่ว่าเตยเนี่ยเคยเจอกับตัวไม่ใช่แค่เตยคนเดียวนะคะ
ซึ่งเอา แล้วไม่
แต่ว่าเพื่อนคนอื่นด้วยเรื่องนี้นะคะก็ต้องย้อนไปตอนที่เตยอยู่ประถมต้นช่วงนั้นเนี่ยจะเป็นช่วงที่เตยเอาของเล่นมาเล่นที่โรงเรียนเล่นที่ว่านะคะก็จะเป็นของเล่นพวกการ์ดสัตว์ต่างๆน่ารักมากทุกวันเตยก็จะเอาของเล่นนั้นไปเล่นหลังโรงเรียนมันก็จะมีวันหนึ่งเนี่ยที่เตยไม่มาโรงเรียนเลยสิ่งที่หนักกว่านั้นก็คือเตยลืมของเล่นไว้ใต้โต๊ะเตยอะโคตรเป็นกังวลอะทุกคนว่าแบบมันจะหายหรือเปล่าพอวันต่อมาเตยได้มาโรงเรียนเนี่ยของเล่นที่อยู่ใต้โต๊ะก็หายไปคือทุกคนงงป่ะมันจะหายไปได้ยังไงทีเธอว่าผีไม่ได้หลอกอะก็เลยไปถามคนอื่นนะว่าเฮ้ยแกรู้ป่ะว่าใครมานั่งที่เขาก็บอกว่าไอ้ส้มมันมานั่งนี่ชื่อสมมุตินะคะก็เลยแบบเฮ้ยไอ้ส้มมันเป็นคนขี้ขโมยส้มเนี่ยจะเป็นคนที่ขี้ขโมยแล้วก็ขี้หาเรื่องเก่งมากมีครั้งหนึ่งนะคะ
เรื่อง คือ ของ มาก แต่ แต่ แล้ว สรุป เฮ้ย บอก แต่ เพื่อน อัน แต่ คือ ซึ่งมัน
ที่มันหาเรื่องกับเพื่อนเตยมันเขียนคำว่าควายแล้วก็ไปแปะที่หลังมันก็ไปเล่ถามเพื่อนว่าเฮ้ยแกอะไรอยู่หลังเขาอะเพื่อนตอบว่าควายมันก็จะบอกว่าเฮ้ยแกด่าตัวเองทำไมพีคมากๆก็คือ
คือมัน แล้วก็ พอ แต่ที่